สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยอีกเหมือนเดิมละพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้มีทุนมาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบนะครับเนาะมาดอกแรกครับผมไปไหนดีล่ะทุกคนเลย ดอกแรกครับมาขอติงไปที่สูงก่อนแล้วครับหนึ่งหมื่นครับผมดูเชิงก่อนครับผมมา ดูเชิงหนึ่งหมื่นครับมาที่ขอสูงเติมมีโบนัสด้วยเอาหกสี่มาแล้วหกสี่สองจัดมาครับสองสี่หกเต็มคาราเบลครั่บผมคูณมาด้วยครับผมกำไรเท่าไรครับกำไรบวกมา
สอง สี หก
ยี่สิบเค ก่อนเลยเปิดหัวมา ยี่สิบเค ครับสุดยอดกระเตะผมนี่ละจ้ามาต่อกันอีกจักดอกสองดอกนี่ล่ะเนาะ มาจัดกันไปครับผมแบบนี้ต้องจัดกันไปครับผมมา ขอจากดอกสองดอกมาดอกนี้ขอลงต่ำจักน้อยครับผมมาสองสามสี่ครับผมจัดไปครับผมเต็มคาราเบลไปเลยครับผมขอลงต่ำจักน้อยครับผม เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางครับขยับแดนมาอยู่ทางต่ำบ้างครับโอ้โหหกมาแล้วหกสามสามสิบสองแต้มสูงครับผม
สาม สาม หก
ไปบ่เปลี่ยนเลยทุกคนเอ้ย อือเราไปหนึ่งพันสี่ร้อยครับผมมาเหลือสามหมื่นสามพัน หกร้อยครับแต่กำไรตอนนี้กำไรยังมีอยู่หมื่นห้านะทุกคนเนาะอ้าวอยู่ได้ว่ะทุกคนแบบนี้กำไรยังอยู่หมื่นห้าครับผมแต่ยอมบ่ได้ครับผมแบบนี้ต้องจัดให้ครับซ้ำไปที่หนึ่งสองสามกันเลยครับผมแบบนี้จัดไปครับ ไหลไปที่หนึ่งสองสามนี่แหละจ้ามาดูกันครับผมมันเป็นจังไหนครับผมดอกนี้ หนึ่งสองสามเต็มคาราเบลด้วยอาหมวยเอ้ย ยังไงโอ้ยสองอย่างงามครับผมจัดมาครับหก
สอง หก หก
หกหกสองครับเจ็บใจแห้งครับผมเปิดมาเปิดแรกเห็นสองเนาะเปิดมาดอกแรกเห็นสองก็ดีใจน้ำแล้วเนาะแต่ว่าแม่ตบท้ายมาโอ้โหอาดลาดเลยครับผมมาหกหกอาดลาดเลย มาแต่ดอกนี้ย่อมบ่ได้ครับสัมไปเลยครับผมแบบนี้ต้องยำครับยำยำยำไปตัวเดิมนี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้องครับเต็มคาราเบลไปเลยมา มึงเอ้ย สามเอี่ยวมีนะมึงเอ้ยสองสามเอี่ยวเถอะเอ้าห้าสามสองนะเออ
หนึ่ง
ห้าสามเอี่ยวเต็มกราฟมาดูครับได้เท่าใดได้เท่าใด
สาม ห้า
จัดมาครับสามหมื่นแปดก็ไปอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะจัดไปครับผมกำไรสองหมื่นครับผมพอได้เหลี่ยมกันอยู่ครับกำไรสองหมื่นกว่าด้วยครับผมมาก็จัดไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะผมขอตัวลากันก่อนเลยละกันนะผมเนาะไปก่อนละกันนะครับผมขอบคุณครับ